ออกอร่อยดี
สวัสดีอีกครั้งนะครับ พอดีเซิร์ฟเก่าวันเออถูกรีเลยสร้างใหม่ ที่มันต่อแบบ เทคโนโลยีนะครับ นี่นะครับ
ตลาดโซ่ทั้งหมด
เป็นไงครับ ตาแบบเทคโนโลยีของผม สวยบ้าล่ะ นั่นแหละ สวยปะ สวยร้ายสวยร้าย นี่คือคือบ้านอ้าวเฮ้ยกระจก กระจกตูดาม่า แปะไปขุดแร่กัน พอดีสองคนมันหายไปแล้วนะ ช่างมัน เดี๋ยวมันก็มาอีก มันอย่างเงี้ยแหละอารมณ์ชั่ววูบ ไปไปมามาเฮ้ย มืดละนอนก่อน จึงจึงเจอจึงจึงเจอ เออมาแหละมาอีกวันหนึ่งอ่า โอ้ยเจอดี ขุดทางลงไปเหมืองดีกว่า
เสียพลัง เต็มที่
แสวงหาธรรมะ
รับเพื่อเลี่ยงออกอ่ะเสียไปแล้วหนึ่งร้อยคะแนน นุ่มๆไม่ต้องพูดมาก
ช่างมัน โอ้มืดจังเลยที่นี้ โอ้เรามาไม่กันก็มืดละ นี่ ต้องมีทัศสำหรับติดตัว ลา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  ฮูฮูฮู จึงเจ้าจึงจึงจึงเจ้า ไม่รู้จะบังคับทำไม เออกำลังนอนหลับอย่างสบายสบายเลย เฮ้อไปแล้วไปขุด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  ขุดเร็ว ว้าวเจอด้วย โอ้ยเจอเพชรเฮ้ยไม่ใช่ เจอเร็กซ์ สงสัยผมอยากได้เพชรมากเกินไป อ่า เมื่อไหร่จะเจอพวกเลวีน เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงสยองนะ เสียงเหมือน Enderman นะ ผมว่าถ้ำคนอยู่อีกไม่ไกลแล้วแหละ มันได้ยินเสียง Enderman ชัดมาก
เนี่ยสามบาทไปยัง สามบาทอ่ะ ก็ดีดีแท็กอีกสิบบาท
โอ้
รีบไปกันแล้ว
นั่นเดี๋ยว ไปตอนที่มี เฮ้ย มันได้ยินเสียง Enderman มาแถวๆเนี้ย ขอแป๊บนึงนะ
เดียวมีสี่กับสิบได้คู่เลยร้อนร้อนเลยตัว หนักเลยตัดสองมาสี่กับสิบมาเลยไปสี่สองเลย
ช่างมัน ไม่มีก็ช่างมันนะ พวกเราไปกันดีกว่า
หน้าตาม
ได้เหล็กมาพอแล้ว
ตู้ดีอยากสู้ อ่าสองหก
มีคอปปะ
อยากสู้เนี่ยใคร
เย่ได้มาแล้วหนึ่งอัน หินเหล็กไฟ อืม ตอนหน้าก็กะว่าจะ เออไงดีอะ ตอนหน้ากะจะเป็นอัพโซนสี่มาแทน
ได้ไงแต่ละกอง
นะนะ คิดว่างั้นนะ
ว่าไอ้หกกับห้าสู้แม่งเลย เลือกตามหกโดนสีใส่เออ
ตอนหน้ากะจะทำงั้นแหละ
แตะ
แต่ไม่รู้จะมีเวลาทำเปล่านะ
โดนเลยเก้ากับสอง
ตอนนี้งานมันเต็มเท่าตัวเลย
แสนหก ไพ่ไม่ต้องไปสนใจแล้วบอกไพ่ตัวไม่ตัว
ปา
สู้แล้ว
ปาดา
ตาย
ปาปา
มันมี
ปาเย่เย่
รู้เลยเก้ากับสองคู่แล้ว
ไปไปไปตอนมืดกัน
เก้ากับสองคู่เราต้องหาตัวเราไม่มีตัวเรา ยัดตัวเราเปิด ยัด
ตายสู้กับตาย
อ้าวเฮ้ยไฟเปิดเองเด็ด นี่คือความคิดของคุณ คุณวินนะครับ เออ
ตั้งแต่เช้าไอ้สัตว์
มันได้ห้าอันนะ
ไอ้สัตว์หมดแล้ว
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเรากับเธอ
แข่งแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
เออใช่เราตกเลย
ปล่อยทั้งหัวใจ
ตลอดไอ้โป้
ปล่อยออกไป
ไพ่นอนโดน
การเศร้า นั่นมันพี่หรืออะไรกันนะ
ไพ่
เราต้องเดินออกไปดู
ไม้เลี้ยงตลอด
ให้คุณวินเนอร์นั่นคือดาบไง นั่นมันคือดาบอีอันเดียว แล้วก็ต้องเอากระเป๋งออกไป แล้วเราก็วิ่งหน้าเจอ เฮ้ยอะไรนะ
อ่ะ ดูเลยแปดสองสองคู่
มันตอนเช้าแล้ว
โอ้ เจ้าเอ้ยเยี่ยกู อ่านว่าแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันต้องปรับเวลาหรือไง
แปดสองอ่ะ
ตืดตืด
อ่า
ตืดตืด
เออเออเออ เอาเลย แปดสองโยนไปส่งเดือดแม่งขึ้นแปด ขึ้นสอง
เออพระจันทร์ ครึ่งเสี้ยวแล้ว โอ้ย น้ำเรือเข้าตาเฮ้ยจ้า เฮ้ยเชี่ย วิแลก เฮ้ยกระตก ได้เนื้อแล้ว มีอาหารกินแล้ว
ศูนย์แปดห้า ไม่ใช่เดินมาศูนย์แปดห้าแปดสามหนึ่ง
ผมก็มีศรัทธานะครับ
ตัว ศูนย์แปดห้า
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
หกเก้าห้าเก้า
โอ้ผมจะไม่เสกเนื้อเองนะ
อ่ะยายอยู่ป่ะ
ตายกดเกมโหมดโน
ศูนย์แปดห้า
กดไม่ทันนะ
แปดสามหนึ่งหกเก้าห้าเก้า
โนเมื่อกี้เราตายตรงไหนนะ ใครจำได้บอกหน่อย
เรือ เออ
น่าจะตรงนี้นะอีอี
ตั้งเลยเหรอสิเหรอ
เฮ้ยช่างมัน ถือว่าจบแล้วกัน
ถามว่า
ตอนจบก็
ข้าวหรือยัง
เราก็จะไปโลกเอนเดอร์กันนะ ถือว่าจบแล้ว แล้วเจอกัน ในตอนต่อไป แน่ลงมาแล้ว เป็นไง แผนแกล้งพวกมันผมเอ้ย ลงไปอีกแล้ว เข้าไปดิ เออ เข้าไป
หลังตัวเดียวหลังโหเต็มนะหลังมาไม่แดกมัน
จะต้องเตรียมดาบอัศวินมังกรแล้วเนี่ย
หลังไม่ใส่มานะ
สี่ร้อยหกสิบเจ็ด